避けて君の手で切り裂いて遠い日の記憶を悲しみの息の根を止めてくれよ。
เอาค่าของดีๆก็ก็สู่รายการ เค อา เค ที่ต่อเส้นนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่นเกมดีเจ นี่ผมไม่รู้ก็จะมาเล่นเกม ในเซิร์ฟญี่ปุ่นฮะก็ ว่าก็ยังก็เจอใน แอปตรงนี้ ที่ว่างนะ เนี่ยเนี่ย นี่
いいこと思いついちゃった。
เนี่ย แค่ แค่อย่างนี้ อีกนี้ฮะเนี่ย ผมเดา
うちには熱帯魚がいるけど。
เนี่ยนี่คือ ไอ้ นี่ เออ โอเคสีแดงดีกว่า นี่ นี่ก็ตัวคอสีสี อันนี้ก็ตัวคอสีคงนะฮะก็ นี่ฮะก็ ที่ อันนี้ ได้ดูทุกอย่างฮะอ่านี่ ได้ทุกอย่างฮะ นี่ฮะ โอเค ก็นี่ นี่มันบอกว่า
なんだか今日はいい日になりそう。
อ่ะมันจะเริ่มไง โอ้โห ว่าแล้ว อันนี้ก็ เราว่าก่อนเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็ที่หนึ่งอ่ะก็มาเลี้ยงเลี้ยงไว้ก่อน
緊張なんてしてないから。
อือหือเด็กห่างเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้โหใกล้ใกล้หน่อยโอเค
昨日自分にさよなら負けない。子供を残してこじ開けたプライド、どこまでもキャリするさキャリするさど真ん中。盛り上がってきた。
เอาแล้วไงฮะ
ガチャ。
โอ้ยจุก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 
今のよくできたじゃない。練習
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
頑張ったもんね。はい。
เฮ้ยอะไรอะฮะ
努力が実を結びました。
อ้าวเฮ้ย เอาไว้ครับไม่เข้ามา
みんなの競争が
つないでいくよ。楽しいね。ずっと今が続くといいな。
หืม
私、リンクさんの歌声が大好きです。
เอาแล้ว
私の方が好きだし、私もみんなが大好きだよ。
เอาแล้วฮะ โอ้โหโหโหเออเออก็จะแค่นี้
マホ、緊張してるんじゃない？
เออ
私がいるから大丈夫だよ。恥ずかしいからやめて。
เฮ้ย ไม่มีทาง เขาก็ไม่ทันแล้วไง
えーっと、天上天下ユイが独尊。ユイはムニのムニちゃんよ。
หายเลย เอา
さあ、始めるよ。最後まで気抜くんじゃないわよ。
เอาเอานี่
もちろん、
เอาเอา
そんな暇全然ない。
เฮ้ยยัง โนโม่ทุกตินี้ฮะ โอ้โหไม่ <laughs> ไม่ทางนะก็ เด้งผมว่าเด้งเป็นฮะนี่ โอ้โห ดูเลยก็ อ่าไง ฮักหมดเลย นี่นะฮะนี่เพอร์เฟกต์นะฮะก็ นี่กุ๊กปีกแล้ว อันนี้แค่สามหน่อยฮะก็โอเค เออ โอ้โหนี่แม่สิกเลย อ่า นี่ไงฮะอือ หือเอานะ ฮะอือแค่สิบยังหน่อยฮะโอเค
皆さんに喜んでもらえたようで何よりです。
อือหือ แค่สองเนี่ย เนี่ยโอ้ แค่นี้ หน่อยฮะโอเคนี้ เดี๋ยวก็เก็บก่อน คือนี้นะ อันนี้เก็บ
最近のアニメってすごいよね。
อันนี้คือเก็บอะไรนี้
いや、すごいすごい。
อย่างนี้อ่าอันนี้คือว่า อันนี้เจม เห็นด้วยฮะนี่ ของดีเจฮะอ่า อันนี้ สร้าง เลือก ผมไม่ชอบนะฮะ อืม นี่ฮะนี่ชอบนะ นี่คือ เพลงกันด้วยฮะ อ่านี่
ななじゅうおくある。
นะฮะโอเค แล้วก็อันนี้คือ เก็บเงินนะ ใช้ก็ว่า นี่ก็ เออก็ อืมแค่ทีอย่าง แล้วก็ เนี่ยแค่นี้ ครับขอขวัญ ได้ฮะก็เออ เรื่อง
マホってスポーツが好きだから。
เอ อเล่นมุกอะไรก็ได้ฮะนี่
電話って好きじゃないのよね。
โอเคก็เป็นนี้แค่นี้ครับสุดยอดเลย ได้โอเคแล้วก็เดี๋ยวถ้าได้ก่อนฮะก็สวัสดีขอตัว ก่อนฮะก็ ชอบกันยังไงในเซิร์ฟญี่ปุ่นฮะก็โอเคก็ พักได้ ยังไงก็ได้แล้วก็เดี๋ยว อาจจะ ที่ เจอ ก่อนฮะโอเคแล้วก็ สวัสดีขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ สกินเท่ไหม อย่าลืมให้กดติดตาม แล้วอย่าลืมก็กดแจงนึกตินทั้งหมด มาเดี๋ยวมาจากคลิปมาไงก็จาก ผมนะฮะก็ เดี๋ยวก็ชอบไหมก็ของแคร์คิกี้ตกชนะว่าเนี่ย นี่ไม่ยงที่แล้วก็ แบกนี้ของที่มาครับของครับ
けて君の手で切り裂いて遠い日の記憶を悲しみの息の根を止めてくれよ。